อาชีพและสังคมเปลี่ยนไปยังไง นี่คืออาชีพที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเกมบ้านเราเด็กห้ามเล่นเกม เกาหลีนี่ ส่งเสริมการเล่นเกม ธุรกิจเกมในเกาหลีมูลค่า 1,500,000 ล้านบาท งบประมาณประเทศไทยปีละ2 ล้านล้านบาท ธุรกิจเดียวของเกาหลีเกือบเท่างบประมาณประเทศไทย บ้านเราห้ามทุกอย่างคงไว้อย่างเดิมอะไรก็ไม่ดีหมดเด็กสนใจอะไรเรื่องนั้นเร็วหมดจะเอาเด็กกลับเข้าไปในอดีตเหมือนที่ผู้ใหญ่เคยเป็นมา นี่ไม่ใช่การศึกษา มีบริษัทสตาร์ทอัพเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นในโลก ผมเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้แล้วก็ชี้ไว้ มันน่าจะมานี้9 ปีแล้วมั้งฮะพิมพ์หลายครั้งเป็น best seller พิมพ์หลายครั้งในเรื่องของสาขาอาชีพแห่งอนาคต บอกไว้เลยว่าอาชีพอนาคตจะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเทรนด์ไหนจะมาแรงใครสนใจก็ลองไปอ่านดู นะครับหรือไว้ใครสนใจก็ค่อยถามกัน อาชีพใหม่ๆอย่างเช่นคนนี้จบวิศวะนะครับแต่ไปทำอาชีพที่แบบว่ารายได้สูงวิศวะเยอะมากนี่คือผลงานของเขาครับ นักออกแบบขนม แต่ว่าไม่ใช่ออกแบบขนมแล้วก็ทำขนมขาย แต่ออกแบบขนมเพื่อที่จะถ่ายภาพ แล้วก็มีอินกรีเดียนต์แล้วก็ขายให้ทั้งโลก มันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์ นั้นที่ผมพูดอย่างนี้เพราะวันนี้ผมกำลังพูดถึงหลักสูตร หลักสูตรวันนี้ต้องยืดหยุ่นแบบโคตรๆหลักสูตรวันนี้ต้องเป็นหลักสูตรคนจบครุศาสตร์หนึ่งไม่ใช่จบ4สาขา5สาขาแต่คนนี้จบแบบที่1คนนี้จบแบบที่2อาจจะมีคนจบครุศาสตร์100คนจบ100สาขา เป็นสาขาเฉพาะตัวเอง เป็นสาขาที่เขาตั้งชื่อเขาเองได้ อย่างเช่นเนี่ยเพราะอาชีพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคนเรียนครุศาสตร์อาจจะสนใจเรื่องของการนิเทศอาจจะสนใจเรื่องของโซเชียลมีเดียอาจจะสนใจเรื่องของการผลิตสื่ออาจจะสนใจเรื่องของอะไรก็ไม่รู้แต่เขาจะ create curriculum ของเขา โดยการรับรองจากมหาวิทยาลัย เวลาเราพูดเรื่องอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยดีใจเกิดแววตาของความสงสัยท้าทายแม่งใช่เหรอมันจะทำได้ไหมครับ นั่นคือความท้าทาย คนนี้กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกนะ1 ใน 10ของคนที่รวยสุดในโลกที่อายุน้อยครับอายุแค่36รวยมากๆไม่มีรถแท็กซี่ของตัวเองแต่กลายเป็นคนที่ ทำธุรกิจแท็กซี่ที่รวยที่สุดในโลก ที่เมืองไทยเราก็มี Grab เนาะของเขามี Uber นี่คือมูลค่า ตรงนี้คงมีคนรู้จักนะฮะคนนี้ก็เป็น1 ใน 10คนอายุน้อยๆอายุ34เองครับอายุ34ครับเป็นโอ้โหมูลค่ามหาศาลทำอะไรครับทำโรงแรมโดยไม่ต้องสร้างอาคาร นะสมมุติบ้านเรามีห้องเยอะเนาะหลายห้องเหลือห้องนะบอกเฮ้ย มาร่วมกับ Airbnb ฝรั่งมาเมืองไทยคนจีน อะไรมาเมืองไทยอ่ะเข้ามาพักบ้านเราได้สตังค์ทำบ้านเป็นโรงแรม อันนี้คนมันมีของเหลืออย่างนี้เยอะมันมีเยอะก็ทำให้มันเป็นโรงแรมซะ เนี่ยแหละครับธุรกิจที่มันใหม่พูดถึงสังคม สังคมนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมผมดูอาชีพนี้ฮะ Social Digital Communication ผมมีเจ้าหน้าที่มีทีมอยู่ทีมหนึ่งมีหน้าที่ คอยสื่อสาร communicate สื่อสารผ่านโซเชียล นะครับสมมติผมต้องการให้เขารู้ว่าผมเป็นใครผมก็บอกเฮ้ยช่วยสื่อสารให้สังคมรู้หน่อยว่าผมเป็นใครผมทำอะไร เขาจะมีความสามารถในการที่ อย่างเงี้ยเนี่ยอัดปั๊บเนี่ยเขาอัดเป็นคลิปเขาถ่ายภาพเป็นภาพอันนี้เห็นจริงๆเลยนี่คืออาชีพเขา อาชีพ Social Digital Communication อาชีพเขาที่แบบไม่ต้องอยู่ออฟฟิศ นะวันไหนอยากจะไปดูเราก็มาวันไหนไม่อยากก็ไม่ต้องมาแต่ว่าผลงานมันจะวัดโดยสังคมรับรู้ สังคมจะรู้จักตัวผมได้เรื่อยๆในทางที่ดีนะฮะ ไม่ใช่ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวก็เสือกไปถ่ายเอาไปลงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทำนะเขาเวลาผมพูดคำอะไรอะไรเยอะๆเนี่ยเขาก็ไปโค้ดแต่คำดีๆคำหยาบๆที่พูดหลุดออกไปเขาก็ตัดออก เนี่ยหรอกไหมผมไม่ต้องมาคอยทำเองนะผมทำเองได้ไงผมทำไม่ได้ วันนี้หลายคนเราทำดีๆหลายคนเรามีผลงานเยอะอย่างอาจารย์สมพงษ์ ถ้าเกิดว่าได้งานนี้นะอาจารย์สมพงษ์ดังกว่าผม โอ้โหดังไม่ดังขนาดพูดไปรัฐมนตรีสะดุ้งเลย ถ้าพูดเขาไม่สะดุ้งนี่แสดงว่าไร้น้ำยานะ พูดมีน้ำยานี่เขาถึงสะดุ้ง โอ้โห ถ้ามีอย่างนี้นะอาจารย์ไปอย่างเลยล่ะนะ เนี่ยอาชีพใหม่ เพราะอะไรฮะโลก24ชั่วโมงนี่ผมพูดถึงสังคมนะครับ24ชั่วโมงของเราเราทำอะไรทำงาน8ชั่วโมง พูด8ชั่วโมง กินไอ้พูด2ชั่วโมงนะคุยกันกิน เล่นเกมดูหนังฟังเพลง ทำธุระส่วนตัวนอนชีวิตมีแค่นี้ ใน24ชั่วโมงเวลาทำงานเราใช้อะไรครับ Google ถูกป่ะใช้ Word ใช่ป่ะ ใช้ แอปต่างๆถูกไหมฮะผมไม่มีใครว่าควักกระดาษโอ้โหยังมีนะควักกระดาษแล้วก็มาจดนะจดแล้วก็ กำลังจะพูดว่าไม่มีเอ๊ะมันมีอยู่เหมือนกันนะ คือแบบว่า เอ้ยอันนี้นี่ผมเป็นคือผมอะนะ โน้ตบุ๊กผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คือเป็นโน้ตบุ๊กจริงๆเพราะว่ามันได้อารมณ์มันนะแต่ไม่ใช่เด็กยุคใหม่ นะครับ แต่ยังไงก็ตามเราก็คงไม่ใช้แบบเขียนจดหมายส่งไปนะเราก็คงจะใช้เมลหรือ message ถูกป่ะ ขนาดคุยกันก็ใช้ไลน์ ไลน์เนี่ยถ้าเล่าไปแล้วเติบโตมากในประเทศไทย มากๆเลยในเอเชียในยุโรปในอเมริกาไม่ใช้ไลน์ครับไลน์ไม่ติดฝุ่นเลยเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ได้มีอะไรเลย ไลน์มีสิ่งเดียวที่แตกต่างจากอันอื่นคืออะไร สติ๊กเกอร์ นั่งได้อารมณ์คือพวกเราไม่ค่อยเป็นพวก Data เราเป็นพวกดราม่า ใช่ป่ะมันรู้สึกมันได้อารมณ์อ่ะกระจิกอะไรโอ้โห ไลน์เป็นแอปพลิเคชันที่ friendly ต่อคนแก่ โอเคป่ะ คุณทำเฟซบุ๊กคุณใช้อะไรมันไม่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ แต่ไลน์เนี่ยเป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นไลน์เนี่ยมาตีตลาดแตกในเอเชียคนใช้ไลน์อ่ะ เพราะว่ามันง่าย เวลาเราลงแอปอื่นมันต้องลงใช่ป่ะมันต้องลงไลน์ต้องลงแอปไหม ไม่ต้องลงเลยครับมันมีโทรศัพท์มานะมีโทรศัพท์มามันเป็นไลน์เลยป่ะ ไอ้นั่นแหละคือความง่ายคืออย่าไปคิดนะแค่ลงแอปแค่นี้ทำไมทำไม่ได้คือทำไม่ได้จบป่ะ ยุ่งชีวิตยุ่งไม่ไหวเน็ตมันช้าคือคนสูงอายุจะแบบเป็นพวกหยิ่งนะจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะจะอ้างไปเรื่อยนะ แต่พอไลน์มาปั๊บทำลาย barrier นี้เลยทำลาย ไลน์ก็เลยเติบโตในเมืองไทย คนไทยนี่ใช้ไลน์มากเป็นอันดับ2ของโลกนะฮะ ผู้สูงอายุเราเนี่ยโอ้โห เช้ามาแล้วทนไม่ได้สวัสดีหลายรูปแบบ ทั้งดอกไม้มีพัฒนาการการไลน์มากเลยนะครับ โอ้โหหลังๆนี่เขาพัฒนามากเมื่อก่อนก็ส่งมาวันละ1อันนะบางคนนี่ส่ง4เลยเดี๋ยวนี้เช้ามาปั๊บเจอ4แผ่นปั๊บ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 สุดยอด เด็กเดี๋ยวนี้นะครับนั่งทำงานโต๊ะข้างๆกันแทนที่จะไปคุยกันไม่คุยเขาใช้ text เขาใช้ text ส่วนใหญ่ในต่างประเทศยุโรปอเมริกาจะใช้ WhatsApp นะครับจะใช้ WhatsApp เขาจะไม่ใช้ อันหนึ่งที่ สุดๆเลย นะฮะอันหนึ่งที่สุดๆเลยที่จะดังมากๆเรียกว่าขนาดซักเกอร์เบิร์กสะเทือน นะฮะซักเกอร์เบิร์กสะเทือน ลองไปดูนะฮะลองไป search หาดูมีอยู่อันหนึ่งเป็นแอปที่เป็นแอปโซเชียลเนี่ยที่แบบซักเกอร์เบิร์กไปขอซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขาย อันนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นเด็กหนุ่มอายุ25รวยโคตรๆเลยตอนนี้ อันนี้นี่สุดๆเลยนะอีกเหลืออีกเทอมนึงจะจบบอกไม่เอาแล้วไม่จบ หรือไม่ใช่เหลือเทอมโตเหลืออีกสัปดาห์นึงในเทอมสุดท้ายจะจบลาออกเลย บอกว่าเดี๋ยวกลัวจบ นี่เรื่องจริงไปดูเลยครับโลกวันนี้มันท้าทายกับการศึกษามากเลย แล้วปัญหาของสแตนฟอร์ดนะไอ้พวกผลิตสตาร์ทอัพเนี่ยปัญหาคือตอนอยากเข้านี่แข่งกันเข้าแหลกเลยเหมือนเนี่ย แต่พอเวลาเรียนไปนะมันออกกันไปเรื่อยเลยอ่ะพอจะถึงปี 4ไม่มีคนแทบจะไม่มีคนเหลือแล้ว นะครับ อันนี้คือโซเชียลนะครับไลน์คุยกัน จะกินข้าวเนี่ยเริ่มก่อนจะกินปั๊บคว้าโทรศัพท์มากินร้านไหนดีนะไปดูนะวงในก่อนนะ พอได้ร้านปั๊บเรียกแกร็บแท็กซี่มาละนี่อยู่บนมือถือหมดเลยนะ ไปนั่งกินอ้าวก่อนกินทำไงอัพหน่อยภาพอาหาร เขาจะได้รู้ว่ารสนิยมเราเป็นอย่างไรนะฮะ เวลาไปกินบะหมี่เราไม่อัพนะอัพตอนเวลาไปกินไอติมหรูๆนะ เสร็จแล้วเดินช้อปปิ้งครับเฮ้ยของนี่ดีหยุดก่อนอย่าเพิ่งซื้อเช็คราคา ถูกป่ะดูก่อนซื้อที่ไหนถูกชีวิตมันแวดวงวนเวียนอยู่กับเงี้ยเล่นเกมก็อยู่ตรงนี้ดูหนังฟังเพลงอยู่ YouTube และ YouTube นี่ฉลาดเลยเข้าไปดูอะไรอันนึงมันตามมาหลอกหลอน ใช่ไหมเคยเป็นไหมถ้าใครไปดูแบบประเภทแบบ คนวิจารณ์เรื่องอะไรแรงๆมันก็จะแบบปี๊ดเข้ามามันจะเข้ามาแบบมันรู้ใจเราอ่ะมันจะมาศึกษาพฤติกรรมเราแล้วก็ทำเรานี่ก็คือ entertain ที่เราไม่เคยปรากฏก่อนผมไปฟังเพลงธรรมดาผมก็ไม่ค่อยฟังเพลงนะผมลงไปฟังเพลงทีนึงมันจะขึ้นเพลงมาละ นะถ้าผมไปฟังธรรมะมามันขึ้นสายธรรมะมาละถ้าผมไปฟังหลากหลายมันขึ้นหลากหลายมา โอ้โหมันฉลาดอีกหน่อยนี่ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกน่ากลัวมาก YouTube สุดยอดนะครับ ชีวิตเรียกว่าเอาเป็นว่าลืมตามาก็อยู่ในโลกสองโลกโลกหนึ่งคือโลกจริงอีกโลกโลกเสมือน เผอิญโลกเสมือนมันทำงานได้ สิ่งที่เป็นโลกจริงเลยตายไป หนังสือเล่มนี้นี่สุดยอดของประเทศนะมีใครทันบ้างนอกจากอาจารย์สมพงษ์แล้วเนี่ย มีใครทันมันไหมโอ้60 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่รอดอ่ะคิดดู นะถ้าสมัยผมต้องหนังสือเล่มนี้ มันก็ไม่รอด เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมเรียกไอ้นี่ว่าแฟบ ผมเรียกผงซักฟอกว่าแฟบไม่มีคำว่าผงซักฟอก นะฮะ เวลาที่บ้านผมใช้ไปซื้อผงซักฟอกก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยไปซื้อแฟบเอายี่ห้อบีทนะ นะครับแต่แฟบก็พังไปแล้ว นะครับโกดักก็ไปแล้ว นะฮะขนาดโนเกียเมื่อก่อนใครถือโทรศัพท์ต้องโนเกียเนาะโนเกียมี market share มากกว่า 50% ของโลกเรียกว่าคนในโลกมากกว่า 50% ที่ใช้โทรศัพท์มือถือใช้โนเกีย โนเกียบริษัทของฟินแลนด์ประเทศที่ฉลาดโคตรโนเกียเจ๊ง แพ้เดี๋ยวจะกลับมาแต่กลับมาแบบ นะฮะเดี๋ยวต้องลองดูว่าเขาจะกลับมาได้ป่ะเพราะว่า โดนี่แต่เขาไปขายให้กับMicrosoft ขายให้คุณบิลเกตบิลเกตก็ซื้อไปแล้วก็ไปทำ ก็ไม่ได้ใช้ชื่อโนเกียตอนนี้โนเกียกำลังจะกลับมาผมก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้แค่ไหนไงอาจจะเหมือนกับ Apple ที่กลับมาก็ได้ แต่ทั้งหมดนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าถ้าโลกเปลี่ยนมันจะเกิด คน จะเกิดองค์กรอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือ มองเห็นและปรับตัว แบบที่สองคือรอให้มันมาถึงตัวแล้วร้องว่าซวยจัง